ทุกคนมีอารมณ์ที่แตกต่างกัน แต่รวมเรียกว่ากรรมอารมณ์ บางคนอารมณ์ดี บางคนอารมณ์ไม่ดี พอมาทางอารมณ์ก็มาทางรูป และกรรมชรูป รูปที่เกิดจากกรรมที่ตกแต่งมาในอดีต รูปร่างหน้าตาผิวพรรณเรามีความแตกต่างกันมาตั้งแต่อดีต แห่งอำนาจของจิตที่มันหล่อหลอม ฉะนั้นใครจะขี้เหร่ใครจะสวยก็ตาม เพราะอำนาจจิตตนเองหล่อหลอมไว้แล้ว เลือกไว้แล้วว่าตนเองจะเป็นคนอย่างนี้ เมื่อเลือกแล้วทำไงล่ะพอใจหรือไม่พอใจ แต่นั้นมาจากอารมณ์ทางจิตใจ ท่านจะเรียกว่ากรรมอารมณ์ และก่อให้เกิดรูปเรียกว่ากรรมชรูป รูปที่ตามใจเราตั้งแต่ก่อนเกิด อาตมาได้พูดไว้แล้วว่าก่อนมาเกิดเราไม่รู้ว่าเราเป็นใคร เมื่อมาเกิดแล้วไม่รู้ว่าใครมาเป็นเรา อารมณ์เราไม่อยู่คงที่จิตใจเราไม่อยู่คงที่ บางครั้งเป็นมารบางการเป็นพระบางขณะเป็นพรหมบางอารมณ์เป็นยักษ์บางพักเป็นผี บางทีเป็นนางฟ้าเทวดา สุดท้ายกลับมากระติ้งต้อง ก็มีนะ นั่นคืออารมณ์ที่มันแฝงอยู่ในจิต ที่เรารับเอามาทั้งหมดไม่ยอมละไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวาง มันจึงข้ามภพข้ามชาติมา เรียกว่าบุพเพนิวาสานุสติ ญาณ